สวัสดีครับผม
พระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูทางคู่เมือง
ตอนนี้เรามา วัดพระธาตุเชิงชุมนะผมเนาะ
งามรู้เรื่องหนองหาน
ตอนนี้ก็
แรตะการปราสาทผึ้ง
เริ่มมีของมาขายแล้วนะเพราะว่า
สวยสุดซึ้งสาวภูไทย
วันที่ 31นี้นะผมเป็นงานพระธาตุเชิงชุมเนาะวันแรกนะครับผมเนาะ
ถิ่นมั่นในพุทธธรรม ชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม รักชุมชนทำเพื่อชุมชน สวัสดีค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ก็มีร้านมาขายของ
จากคณะกรรมการชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม
แล้วนะครับ
เบอร์ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายจะช่องสุขเพื่อสุขประจำวิหารพุทธวัดพระธาตุเชิงชุม
งานจริงก็วันที่ 21นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือ มาขายของรอนะผมเนาะ
วันนี้ทางคณะกรรมการชุมชน
จองพื้นที่รอ
มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้อง
ผมมีทั้งของกินของขายทั่วไปเนาะพวก
ในชุมชนและชุมชนบริเวณใกล้เคียงได้รับทราบด้วย
เสื้อผ้านะครับผมอันนี้ก็หมวกเนาะ
อีกด้วยนะคะ
น้องปอนชอบหมวกพวกนั้นนะ
เรื่องแรกกำหนดการจัดงานนมัสการวัดพระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนประจำปีงบประมาณ 2566 ในวัน
โอ้ ชอบเสื้อร้านนี้
ศุกร์ที่ 30
แล้วค่อยแวะนะ
2565 ถึงวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
โอ้
ตำบลท่าชุม
ของมาขายเนาะก็น่าจะ เกินสัก 80-90% นะผมที่ของมาขายเนาะ นี่ บางร้านก็เพิ่งมาเนาะมาจัดนะครับผม ไม่ทีแรกไม่คิดว่าคนร้านจะจัดรอแล้วนะครับผมเนาะ ทีแรกก็แค่คิดว่า จะมา กราบไหว้วัดพระธาตุนะครับแต่ว่าที่ไหนได้มาปุ๊บโอ้โห คือร้านลงของแล้วนะฮะ ก็ ใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะก็สามารถมาเที่ยวได้นะผมนะ เริ่มวันที่31นะครับ งานน่าจะมีสัก7 วันมั้ง 7-8 วันหรือ10 วันไม่รู้นะ เดี๋ยวจะมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ทั่วนะครับผมเนาะ เผื่อว่าใครอยากมานะผมเห็นอะไรถูกใจแล้วอยากมาซื้อนะครับ ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะขายรองเท้านะ ขายรองเท้านะครับ จริงๆมีเป็นแบบสามแยกเนาะอันนี้ก็ มาอีกแยกหนึ่งนะ โอ้ฝั่งนี้หอมมากเลย ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนะพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับผม นี่ โอ้กลิ่นหอมมากครับ นี่ อันนี้ก็เป็น โซนที่แบบจะเดินไป หน้าวัดนะครับนี่ ตัวนี้จะไปหน้าวัดเนาะ เป็นร้านน้ำนะ ก็มีพวก โรตีสายไหมพวกขนมหวานนะ โอ้ ตายแล้วลิขสิทธิ์เพลงนะครับผม คงได้ยินนิดหน่อยนะครับ ฮะ อันไหนคือพงเหน่งอ๋อกินป่ะ เดี๋ยวเดินนี่ก่อนนะครับผมเดินดูก่อน น้องปอนมา ทุกปีจะซื้อร้านนี้นะครับผม มาทุกปีจะแวะร้านนี้ตลอดเลย
อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับโชคดีมีชัยทำสิ่งใดให้สำเร็จลุล่วงสมดังปรารถนาจง
นี่นะฮะวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ ก็ มุมฝั่งนี้ก็จะเป็นขายพวกเสื้อคามนะครับ
อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรนะครับให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะทำสิ่ง
เงิน 3
งานนมัสการพระธาตุเชิงชุมนะครับก็1 ปีมี1 ครั้งนะครับผม เนาะไม่ใช่1 ครั้ง1 ปีมี1 ครั้งแต่หลายวันนะครับ
สวัสดิการที่สมาชิกพึงได้รับ
นี่
1สวัสดิการการเกิดจ่ายเงินให้มารดาที่คลอดบุตรหรือบิดา
ฝั่งนี้ผ้าคามเยอะมากครับ
ที่มีบุตรจำนวน 1,500 บาทหากเป็นลูกแฝดจ่ายเพิ่มคนละ 1,000 บาท
ปีนี้ก็มีกองอำนวยการรักษาความปลอดภัยนะครับโอ้ยความสงบเรียบร้อยนะ
2 สวัสดิการเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล ได้รับสวัสดิการการนอนโรงพยาบาล
ของสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครนะอันนี้คือ
คืนละ 200 บาทสูงสุดไม่เกิน 10 วัน
ด้านหน้านะ
ต่อ 1 ปี
ด้านหน้าของวัดพระธาตุนะครับ
สวัสดิการการงาน เป็นสมาชิกครบ 90 วันได้รับเงินช่วยเหลือ 2,500 บาท 1 ปีได้รับ
อันนี้ก็เป็นประตูนะผมก็ที่จะเข้าไปในพระธาตุนะครับผมพระธาตุเชิงชุมเนาะ
ผมตั้งจิตตั้งใจนะ ขอบคุณ ที่มีโอกาสเดินทาง
ไปเราเข้าไปกัน
เข้าร่วมฝึกอบรม
เดี๋ยว ก่อนอื่นต้อง ถอดรองเท้าก่อนนะครับ
ขอให้โชคดีมีชัย
ปอนครับ
มีความสุข ด้วยบารมี ที่
โอ้
ได้รอดพ้นจากพยันตราย
โอ้สีทองสง่างามเลยครับผมเนาะสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกนะครับผม อยู่ด้านหลังเนาะ
นะครับคุณมาอีกนะครับคุณมาสีนะครับ ของครอบครัวนะครับมาจาก
เนี่ยครับตอนใครมาก็คือสามารถ มากราบไหว้ได้เลยนะครับ
บารมี
อืม
เทวดาและวิสา อย่าลืมครับ1,100 บาทขอให้ความสุขความเจริญเด้อนะครับพี่น้องโชคดีมีชัยมีความสุขมีความเจริญ
นี่ ปีนี้ก็มารอลุ้นกันเนาะว่าดารา คนไหนนะผมที่จะ เป็นแขกรับเชิญที่จะมาลำที่นี่นะครับ อย่างปีก่อนเนาะก็มีเบลล่านะครับผมเนาะ ดารานะฮะ มาร่วมนะครับ แต่ปีนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะใครจะมาร่วมนะ ต้องรอใกล้ถึงวันสักวันสองวันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะรู้แน่นอนนะว่าดาราท่านไหน
ดาราท่านนี้
ดาราท่านนี้ป่ะ <laughs> เล่นหนังอย่างน้อมา <laughs> ฮะ
พระเอก
วาย ไป เดี๋ยวเดิน น้องปอนเคยมาไหมเนี่ย อ๋อน้องปอนเคยมานะ ได้ถ่ายรูป <laughs> ครับผม คือเอาไหนไปเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
วัดสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ สีของ เสาสารวัตรเนี่ย สีจะใกล้เคียงกับหลังคานะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันดูคล้ายกันแล้วก็เข้ากันมากๆ เร็วๆนี้นะคะมีงาน กาชาด ใช่ไหม งานกาชาดใช่ไหม
นี่งานพระธาตุเชิงชุม
ก่อนงานกาชาดเหรอ
ใช่ เสร็จจบจากงานพระธาตุเชิงชุมประมาณ พระธาตุเชิงชุมน่าจะมีสัก 7-8 วันนี่แหละแล้วต่อด้วยงานกาชาดเลยครับ
อืม งานพระธาตุเชิงชุมนะคะทุกคนจะมี ขบวน นางรำนับพันคนนะคะมารำที่นี่
โอ้นับพันคนยิ่งใหญ่ทุกปีแล้วก็จะมีดาราด้วยทุกปีทุกปีจะมีดารา
ดาราคนนี้ เป็นวัดที่มีความกว้าง มากๆเลย ส่วนมากแล้วคนจะนิยมมาในช่วง เช้ากับเย็นนะคะสำหรับการมาไหว้เพราะว่าแดดจะไม่ร้อนมาก
ไปข้างหลังมาไหม ถ้ามาช่วงแดดก็จะร้อนนะครับ <laughs> บอกได้คำเดียว นี่โอ้มุมนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปก่อนนะครับผม ถ่ายรูปไปด้วย ก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนาะ ก็ ปีนี้ก็น่าจะยิ่งใหญ่นะผมเพราะว่า ปลดล็อกอะไรทุกอย่างแล้วเรื่องโควิดเนาะ เนี่ย ส่วนนางรำก็จะอยู่ประจำแบบ บริเวณนี้เลยนะน่าจะตามจุดนี้นะครับผม จะมีจุดแดงๆนะครับเนี่ยนะ น่าจะเป็นจุดนางรำที่ต้องยืนรำนะ จะมีจุดแดงจุดขาวนะครับผม และส่วนตัวที่เป็น ฐานนี้นะส่วนมากจะเป็น ดารานะผมนะที่แบบ ได้รับเชิญมารำร่วมนะครับผมเนาะ แล้วก็จะเป็นชาวบ้านมาจากหลายพื้นที่ในจังหวัดสกลนครนะผมมาทั่วอำเภอเลยนะครับผมที่จะมาลำนะครับ มุมนี้โอ้โห สวยเลยนะมุมนี้ เดี๋ยวผมต้องเก็บภาพซะแล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ขอเก็บภาพก่อน ได้ยินเสียงระฆังไหมครับผม เป็นระฆังเล็กๆนะครับผมที่ แขวนห้อยไว้อยู่ข้างบนนะครับผม ก็มีแต่ มุมสวยๆนะครับถ้าเข้ามานี้นะ โอ้ดูนู่นพระอาทิตย์นะครับผม พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกพอดีเลยนะ ถือว่าโชคดีนะครับผมไม่คิดว่า วันนี้เขาจะเริ่มจัดงานแล้วนะผมเริ่มเอาของมาขายเนาะ คนก็เริ่มมากราบไหว้กันเยอะแล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยว จะพาทุกคนเข้าไปดูนะผมนะ ข้างในนะผมคือ เป็นพระธาตุจริงๆเลยนะที่อยู่ด้านในเนาะ นี่ฮะ อันนี้เป็น ด้านในของวัดนะครับผม เป็นหลวงพ่อพระองค์แสนนะฮะ ภาพก็จะกระพริบหน่อยนะผมพอดี ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่ฮะ จะพามาดู นี่ อันนี้คือเป็น ดั้งเดิมเลยนะผมพระธาตุดั้งเดิมพระธาตุที่เก่าแก่เลยนะที่อยู่ด้านในก็คืออันนี้แหละครับผมเนี่ย ที่เป็นเสาเป็นประตูนี่คือ ตั้งแต่ตรงนี้เข้าไปจะเป็นของ โบราณทั้งนั้นเลยครับผมเป็นแบบ เก่าแก่มาก ก็ ข้างในก็ห้ามสรงน้ำพระแล้วก็ สุภาพสตรีห้ามเข้านะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับผม อันนี้เป็นทางเข้า คือ พระธาตุที่อยู่ด้านในนี่คือแบบ เก่าแก่มาก หลายร้อยปีนะครับ ใครมาก็สามารถมาไหว้ที่นี่นะ คือนี่คือ ผู้หญิงห้ามเข้านะผม เมื่อก่อนนี่คือจะไม่มีกรงนะครับ เมื่อก่อนจะไม่มีกรงเราก็สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับผม แต่ทุกวันนี้แบบว่ายังไงอ่ะ คือแบบจะอนุรักษ์ไว้นะครับผมก็คือ ต้องปิดไว้นะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวจะพาออกไปด้านนอกนะฮะ โอ้เข้าไปแล้วแบบรู้สึก ขนลุกเลยที่เราเห็นเป็นก้อนขาวๆเนาะด้านในนะเมื่อกี้ ลืมบอกนะผมเป็นก้อนข้าวนะผมที่แบบ ก้อนข้าวที่ใหญ่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูใหม่ นี่ฮะ กลมๆที่เราเห็นนี่คือเป็นก้อนเป็นข้าวนะผม ก้อนข้าวใหญ่ หรือว่า ก้อนข้าวเอามาปั้นปั้นปั้นเป็นกลมๆหรือเปล่าไม่รู้นะรู้แต่ว่า เรียกว่าก้อนข้าวอะผมที่ เกิดมาจากต้นข้าวเรานี่แหละแต่มันลูกใหญ่นะ ไป มีอันดั้งเดิมนะผมดั้งเดิมจะอยู่ ภายในนี้เลยนะ เนี่ย อ๋อนี่เนี่ย ก้อนข้าวใหญ่นะผมประวัติความเป็นมาก้อนข้าวใหญ่ ข้าวก้นบาทพระพุทธเจ้า วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตอนนี้ก็ ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ คนก็ เย็นๆคนก็เริ่มมากราบไหว้นะผมเนาะ มืดๆนะผมสัก6 โมงหรือ1 ทุ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยคนจะเยอะมากนะผมนะ มากราบไหว้บูชามา เดินวนนะผมนะวนพระธาตุเชิงชุมนะผมก็3 รอบนะครับ คนก็ ก่อนที่ผมเข้าไปคนก็ยังไม่เยอะนะแต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ